พี่โทรมาเมื่อวานใช่ไหมฮะ
ใช่ อันนี้ให้กดขึ้นไว้ตลอด
เออเดี๋ยวมันตัดออกมาเอง
อ่าฮะ
ตอนนี้ตัวแบ่งลมก็หายไป
และอันนี้เป็นตัวที่ใส่
อันนี้ใส่แทนไปเลยครับ
ใส่น้ำมันหมุนออกหมุนออกจำไม่ได้หรอก ผมถ้าเกิดว่า และตรงนี้ก็คือ ซ้ายขวาแบ่งลมซ้ายขวา
ครับ
ถ้าหมุนไปทางนี้ก็คือลมจะมาทางนี้เยอะ
ไม่หมดไม่ใช่ครับ ถ้าเกิดเราต้องการใช้ลมน้อยๆอ่ะ มันจะใช้ได้ฝั่งเดียวแรงแรงเหมือนเดิม เข้าใจไหมฮะเอาเอา
ฝั่งนี้มันใช้ลมได้ด้วยเหรอ
แต่ได้ครับตามหัวเอาปืนมา
ต่อท่อมาตรงเนี้ยใช้ต่อท่อตรงเนี้ยเหรอ
เราก็ต่อได้
แต่หัวมันประหลาดประหลาดนะผมสายลมผมเห็นมีแต่ขายแบบเนี้ย
ใส่ copper ได้ไง
อ๋อ มันมีมันก็ต่อได้เหมือนกัน เออ ไม่เคยรู้อะ
นี่ไงพี่ถอดตรงนี้ออก
ได้ไหม
เราหัว copper ใส่ไปแทน
ตอนนี้เอาแล้ว copper ที่ใส่ไปเนี่ยถ้าเฮียจะซื้อเพิ่มอ่ะ
เพราะตรงนี้มันเป็นเกลียวไง
ถอดไอ้นี้ออกแล้วเอาหัวนี้ใส่แทนก็จะใช้ได้สองสองอัน
ใช่ครับ ได้ครับ
พ่นสีก็ได้
ครับ
ส่วนใหญ่เขาบำรุงการเกษตรเขาซื้อไปทำอะไรกันอะ
ติดบ้านนะเปล่าพ่นสียิงปั๊มแม็กลม ยิงตะปูอะไรพวกนี้
ผมรู้อยู่แค่สองอย่างก็คือยิงยิงยิงตะปูกีเอ่อตะปูลม ปืนลม
อันนี้เฮียก็เปิดไว้สุดก็ได้ให้มันแรงทางของฝั่ง แต่ลมมันจะออกมาเองตามที่เครื่องมือเราที่ใช้อ่ะ
ผมได้
ตะปูลมเงี้ยมันก็ออกออกมาเอง
แต่มันไม่ตัดอะเด็กก็คือพอมันขึ้นขีดแดงทั้งสองอันเสร็จแล้วมันก็มันก็ตรงนี้มันก็ดันออก
เฮ้ยนี่น่าจะลมนี้
อ๋อเอาไว้ใช้อันนี้ก็ได้ใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยถ้าเฮียคลายออกมามันจะเบานะไม่มีลมออกแล้วก็คือมันจะใช้ลมแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวว่าแรงหรือเบาเข้าใจไหมฮะถ้าขันเข้าไปมันจะแรงไหมน่ะคือปืนมันไม่ค่อยดีแล้วก็ลมมันหมดด้วยแหละ
อ๋อ เพราะว่าถ้าลมไม่แรงมันก็ยิงตะปูไม่เข้าอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
แจ้งแล้วไป
เดี๋ยวฟังอยู่กระเป๋า
อันนี้ก็ใส่ถูกแล้วใช่ไหม
ถูกแล้วครับ
แล้วตั้งปกติตั้งประมาณเท่าไหร่อ่ะ ประมาณ
ประมาณแปดบาท
ประมาณแปดใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ก็แปดเหมือนกัน ยิงปืนลมได้แล้วใช่ไหมตะปูเข้าแล้ว แต่ว่ามันก็สักพักหนึ่งนะพอมันเลยขีดแดงสักพักหนึ่งอ่ะ ตรงนี้มันก็จะดันออก
มันมันมันอ่อนเกินไงพี่ตอนนี้ผมตั้งให้แข็งไปแล้ว
อ้าว แล้ววิธีวิธีตั้งทำไงอ่ะ สอนด้วยสิ
เนี่ยพี่แกะตัวนี้ออกมานะ
ถ่ายคลิปมาเลย
ครับ เนี่ยนะแกะตัวนี้ออกมา
นี่มีอีกปัญหาหนึ่งนะ ก็คือไม่รู้จะหาคลิปเจอหรือเปล่า
เนี่ย พี่คลายน็อตตัวเนี้ย
กูชีวิตกูแม่งปวดหัวจริงๆ
คลายน็อตตัวนี้ออก
อ่าฮะ
แล้วพี่หมุนตัวนี้เข้าไป ตรงเนี้ยนะ
คลายน็อตตัวนี้ออก
ใช่ครับคลายน็อตตัวนี้ออกก่อน
แล้วก็หมุนอันนี้เข้าไป
หมุนตัวนี้เข้าไป เนี่ย หมุนเข้าไป
แค่นั้นเอง
ใช่ครับ ถ้าหมุนเข้ามันจะแข็ง ถ้าหมุนออกปุ๊บทีเนี้ย
มันก็
พอลง
พอพอถึงเวลาลมมันก็จะตัดนะ
ใช่ครับ
เยอะเกินไปลบออก
แปดบาร์นี่ก็คือยิงตะปูได้สบายเลยใช่ไหม
ได้ครับ
และเวลาพ่นสีอ่ะก็คือเราต้องปรับที่กาวเองเหรอ
ปรับที่กาแล้วก็ปรับตรงนี้เอาก็ได้ ถ้าจะพ่นให้มันเบาๆอะ
อ๋อเราปรับตรงนี้ให้ตรงนี้มันน้อยอ่ะใช่ไหมอย่างที่เขาอย่างที่พี่คนเมื่อกี้เขาทำมาใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่าเพราะว่าก๊อกตัวเนี้ยมันจะมันจะแบ่งลมได้ แต่ถ้าก๊อกตัวเนี้ยคือมันจะแรงของมันเลย มันจะแบ่งไม่ได้
อ๋ออ๋ออันนี้ อันนี้ทำเบาได้
ใช่ครับ ตัวเนี้ยปรับเบาได้ ปรับ
เนี่ยพี่เห็นไหมมันลดแล้ว
อ๋อ แต่ตัวนี้ปรับเบาไม่ได้
ไม่ได้ครับ
สมมติเราจะใช้สีประมาณแค่
อ๋อ คือ อันนี้ก็ยังแดงอยู่เหมือนเดิม
ใช่ครับ
อันนี้ก็ลดลงแล้ว
ใช่ครับ
เบายิงออก
อันนี้ค่อยแรง เนี่ยพี่พี่จะให้มันออกประมาณไหนก็ ความ
มันออก
อ๋อ
แรงมันอะ
กี่บาร์
ส่วนตรงนี้ถ้าเกิดเราจะใช้ลมด้วยเราก็ต้องถอดไอ้หัวนี้ออกอย่างที่พี่เขาเมื่อกี้เขาว่า
ใช่ครับ
แล้วก็ไปซื้อไอ้ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ
copper เนี่ยแบบเนี้ย
copper
coupler
คอป copper ครับ
coupler โอ้โห ผมมาปวดหัวจริง ๆ เลย ผมก็นึกว่ามันง่าย แต่ว่าไม่รู้ว่าซื้อไปตอนแรกอ่ะ มันตัดหรือเปล่าอะจำไม่ได้ คือแค่เสียบปั๊ม เอ้ยเสียบ
อันนี้ลูกค้าจะซื้อเลยไหมอ่ะ
เสียบปั๊ม ถ้าเกิดไม่แพงก็เอาเลยก็ได้สามสิบเก้าบาทเอง ใช่ไหมแล้วก็มีอย่างอื่นต้องทำไหมต้องถ่ายน้ำตรงไหน
ใช่ไหมมันเข้ามา
หาข้างล่างอะ
ถ่ายน้ำตรงตูดข้างล่างเหรอ
นี่ครับ
เอ้ยระวังมันน้ำมันนะ
ครับ นี่ครับจะอยู่ตรงนี้
ก็คือหมุนออกเฉยๆ
อันนี้หมุนออกได้เลย
แล้วก็ให้น้ำมันไหลออก
ใช่ครับ
แต่พี่ต้องปล่อยลมออกให้หมดก่อนนะ
แต่ต้องปล่อยลมออกให้หมดก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็
พอพอขันตัวนี้ออก
ขันขันอันนี้ต้องขันสุดไหม
ขันออกให้หมดเลยพี่ตัวตัวนี้นะ
ขันจนสุดเลย จนเกลียว
ขันตัวนี้นะ
จนเกลียวออกหมดเลยใช่ไหม
เกลียวหางปลาเนี่ย
อ๋อ แล้วเสร็จแล้วน้ำก็จะออกของมันเอง
ใช่ครับ
แล้วเราก็ปิดกลับเข้าไปที่เดิม
ครับพอน้ำหมดเราก็ปิด
แล้วก็ดู แล้วก็ดูน้ำมันตรงนี้แค่นั้นเอง ว่าไม่ให้ไม่ให้น้ำมันมันพอง
ใช่ครับ
ใช่ไหมคือพอมันเอียงอย่างเงี้ยนะพอดูเลยพอตอนนี้โคตรเต็มเลย ลืมใส่ล้อ
นี่แหละพี่ของเขาแล้วมันมาพอดีอะประมาณสักครึ่งหนึ่งเกินไปสักครึ่งหนึ่งก็ได้
อ่าฮะแล้วก็ตรงนี้ก็ออนไว้ตลอด และที่คุยโทรศัพท์บอกว่าตั้งตรงนี้ด้วย ตรงนี้ไม่ต้องไปยุ่งมัน
ตอนนี้ไม่ต้องตั้งแล้วก็ได้พี่
ไม่ไม่ต้องตั้งแล้วพี่
อ๋อ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้จริง ๆ ก็ต้องมาเปิดตรงนี้เพื่อตั้งใช่ไหม
คือที่ตั้งอ่ะ มันอยู่ที่ว่าพี่อ่ะอยากได้กี่บาร์
อ่าฮะ
คืออยากได้
อยากอยากให้มันตัดกี่บาร์เนี่ยเวลาปั๊บไปถ้าพี่อยากให้มันตัดหกบาร์เนี่ยเราก็มาตั้งตรงนี้
ใช่ครับ พี่ก็ตั้งได้
ตัดหกบาร์พอเราใช้งานไปปุ๊บมันก็จะทำงานอยู่ที่สองบาร์
แต่แปดบาร์ก็ยิงได้ไหมเห็นถามช่างเฟอร์เขาบอกว่าเขาก็ตั้งอยู่ที่ประมาณแปดบาร์
อ่าแปด
ใช่ครับ
ประมาณสองนาฬิกา
บาร์นี่ก็ปกติของมันอยู่แล้วพี่
ใช่ไหม
ปกตินี่เขาตั้งมาประมาณแปดบาร์ทุกตัว
อ๋อแปดบาร์เพื่อให้ยิงตะปูได้ ไม่งั้นแรงลมมันไม่พอ
ใช่ครับ
งั้นลองอีกที ลองลองอีกทีว่ามันตัดไหม
เอาข้าง
เพราะเมื่อกี้ไปตั้งใหม่แล้ว ไม่ต้องปล่อยลมให้หมดก็ได้ เอาสักแค่นี้ก็ได้สิบสองนาฬิกาก็ได้สิบสองนาฬิกาก็เห็นแล้ว และไอ้ตรงนี้เวลาตั้งอ่ะ มันเหมือนกันทุกยี่ห้อป่ะ
น่าจะเหมือนกันนะ
ส่วนใหญ่ใกล้เคียงกันเพราะเห็นคนทำคลิปเหมือนกันอ่ะ ของยี่ห้อปูปูม่าปูม่าน่าจะคล้ายๆกันใช่ไหมโอ้แจ่มแล้ว แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันแรงไปหน่อย
อันนี้นี่อยู่ที่เก้าบาร์
เออ เอาสักแปดก็ได้
เนาะแต่ก็
ไหวป่ะ ไหวนะ สู้ๆ.